เอารูปมันก็ไม่เที่ยงไงแต่ปรารถนาให้เวทนาเป็นของสุขและยั่งยืนจะเป็นไปได้ไหม จึงเป็นไปไม่ได้เพราะพระองค์จึงสอนเพื่อออกจากทุกข์นะคำสอนจึงเป็นคำสอนที่เรียกว่านิยานิกธรรมเป็นคำสอนที่นำออกจากทุกข์เนี่ยนะเพราะถ้าผู้ใดติดข้องในเวทนาจบที่ไหน ก็จบที่ทุกข์เนี่ยนะถ้าเอ่อเขาบอกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับผู้ไม่ได้เจริญเวทนานุปัสสนาเนี่ยนะเมื่อสุขเวทนาครอบงำโลภะก็เกิดเต็มที่ ราคานุสัยก็เอาเรื่องเลยนะ ยกกำลังใหญ่เลย ถ้าทุกขเวทนาเกิดขึ้นปฏิฆานุสัยก็ตามครอบงำถ้าหากว่าอุเบกขาเวทนาเกิดขึ้นอวิชชานุสัยก็ ก็ท่วมทับเนี่ยนะ ถ้าราคานุสัยเกิดนะมันไม่อยู่แค่ราคะเท่านั้นมันตามด้วยทิฏฐิและ มานะ นะมานานุสัยกับทิฏฐานุสัยถ้า อวิชชาเกิดขึ้นมันหยุดอยู่แค่อวิชชาไหมตามด้วยวิจิกิจฉาและ และอะไร ตามด้วยวิจิกิจฉาและ อุทธัจจะเออไม่ใช่ ตามด้วยอวิชชานุสัยวิจิกิจฉานุสัยอ่ะใช่ ก็จะตามด้วยอนุสัยทั้งหลาย พันถ้าหากว่าเจริญเวทนานุปัสสนาเจริญทุกขานุปัสสนาถูกต้องละ ปฏิฆานุสัยถ้าเจริญ สุขเจริญเวทนานุปัสสนาในสุขเวทนาอย่างถูกต้องจะละราคานุสัยทิฏฐานุสัยและมานานุสัยได้ถ้าเจริญ เวทนานุปัสสนาในอุเบกขาเวทนาอย่างถูกต้องจะละวิจิกิจฉานุสัยพร้อมทั้งอวิชชานุสัยเนี่ยนะพันถ้าเจริญเวทนา พิจารณาสุขเวทนาโดยอนุปัสสนาอย่างดีเนี่ยจะสงบราคะสงบโทสะและสงบโมหะจากเวทนาได้เวทนาเหล่านี้จะไม่เป็นที่ตั้งแห่งราคะและโทสะโมหะอีกต่อไปเนี่ยนะก็จนกว่าจะว่าเป็นผู้เย็นนะนะดับ ดับอนุสัยดับฉันทราคะดับมานะเป็นต้นที่เกิดจากเวทนาได้ถ้าปฏิบัติตามนั้นได้ก็สงบจากทุกข์ได้เนี่ยนะก็สงบจากทุกข์ได้แต่ก็พยายามตั้งตั้งใจไว้ว่าจะเจริญพิจารณาเห็นเวทนาเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดเห็นเวทนาโดยความเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่เห็นว่าเป็นเที่ยงเห็นว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่เห็นว่าเป็นสุขตามเห็นด้วยความเป็นอนัตตาไม่ใช่เป็นอัตตาปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดสละคืนนะถอนความยึดมั่น ทีนี้ถามว่าเวทนาทั้งหลายเนี่ยเกิดร่วมกับอะไร เกิดร่วมกับจิต เวทนาไหนที่ไม่เกิดกับจิตมีไหม ไม่มีจิตที่มีสุขเวทนาเกิดร่วมด้วยโดยมากเป็นจิตที่มี ราคะ นะจิตที่มีราคะจิตที่เกิดร่วมกับเวทนาเป็นจิตที่มี ทุกขเวทนาเกิดโดยมากก็เกิดร่วมกับโทสะจิตที่เกิดกับอุเบกขาเวทนาโดยมากก็เป็นจิตที่เกิดร่วมกับโมหะ